ทั้งข่าววังเวียงนี้โดยเฉพาะเมนแขวงเวงจันทร์เองนี่เป่นกาได้เปิดเผยให้เฮาได้ครับผู้ได้ะงาเก่าเดือนของแขวงวยงจันทร์ถือว่ามีนักท่องเที่ยวหลายกลัวนา่งล่างเที่ยวคนโดยในวันที่2 4ตุลาคม2 0 2 4นี้ท่านศรีสวัสดิ์เสงะจันทวนาแเนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแขวงเวียงจัน,นทร์ทนในด้งานเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นฐานโครงสร้าง ในการคุมข้องการท่องเที่ยวอยู่ภายในแขวงยิงจันทวาทั่วแขวงมีแห่งทองเที่ยวที่ขึ้นบัญซี่ขุมข้องแล้ว2 1งหย 10. แหงในนี่มีแห่งทองเทียวทางธรรมชาสตร์8 0แห่งวัฒนธรรมเ2้า่งแหงประวัติศาสตร์เกาแหงในพัฒนา,รรา,แแา,าและเปิดเนิ่มใส่บริการเป็นสถานทีทองเที่ยวแล้วจํานวน60แหงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมศาสตรหิ55แหง พัฒนารรมหาแหงในนั้นผากเอกชลลงทุ่นมีจํานวนหาสิบหาแหงปราสาชวนเป็นผู้พัฒนาและคุมข้องมีหาแหงภายหลังเก่าเรือนของปี2 0 2 4มีนักท่องเที่ยวเขามาท่องเที่ยวแขวงยง่งจหญ่ทั้งหมด1 3 1 7 5 0นาเทหยหาัวเธอคนในนั้นมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศหลายกว่า2 8 1 8 000, 9 0เทยเก่าคน เทียบไส่ระยะเดียวกันของปี2 0 2 3เห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นถึง366,000เกาะหอยกว่าคนสงไายหับทัวร์สังคมในทั้งหมด7หอยตือกากีบเทียบใส่ปี2 0 2 3เพิ่มขึ้น4หย80เกาตือกีบในปี2 0 2 5ขาดมาย้สูงส้นดึงหนุนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเพียงวิ่งจั์ให้ได้1.3ล้านเทสรคนสงไายหับให้ได้ไร้กวัว เจ็ดหอยตื้อกีแต่ปี2019หา2 0งพหาแบงก์ยิงจันทร์นะครับขึ้นสวยเรือลาจากธนาคารพัฒนาอาเซียหรืออาเซียนยูโรปเมนแบง์เอดประกอบมีหาโครงการคือโครงการปรับปรุงสนามขี่เนือของเมืองวังเวียงโครงการปรับปรุงเส้นทางแรงทงเที่ยวทางนําตกตาดแก่งยุ้ย เส้นทางวงแหวนเบื้องตะเวนต๊ะองสายน้ำซองหัวขามน้ำซองโครงการปรับปรุงเส้นทางภายในตัวเมืองวังเวียงโครงการตัวสางเส้นทางและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกทงางการท่องเที่ยวอยู่อ่างนเงืมและโครงการยกระดับด่านทองทินอยู่บานวังเมืองมือ,มอขึ้นเป็นดาน่านสากลเจ้าขึ้นไปอีกได้เล็กน้อยึ้นไปทางผากเนื้อหนะ่นก็คือแข้งรูปหาบางพอเซนเดียวกานทัประสม เียงแต่เก่าเดือนนักคอนุบาบางที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศในเดือนแผนการที่ว่าว่างไหว้หกแ0,000นกว่าคนระยะเก่าเดือนของปีสองพันี่มีนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศเข้าไปท่องเที่ยวนักขอนุบาางหนึ่งล้าน 5, หาพันหัวเถื่อคนเดือนขาดไม้ของแผนการปีที่ว่างไหวประมาณ0,000นกว่าคนเแผนการที่ว่างไหว้เก่าแสนคน คาดว่าอีก3มเดือนที่เรือนัเซว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกเป็นจํานวนร่วงไหลโดยทานเมื่องทองฮัจจัดเจาาา้านครหลวงะ่าบางเผยซ้ำผ่าตอนักข่าววิทยุกระจายเสียงแห่งศาตร์เล่าเมื่อบรลมว,วันหนี่าบรรยากาศการท่องเที่ยวอยูุทีภายในนคนรหลวงป่าบางก็คือแกลงป่าบางปีนี้ซึ่งเป็นปีท่องเที่ยวเล่าสองพัี่เมนคึกขึ้นกลัวถูกปีที่ผ่านมาเนื่องจากหลายปัจจัยที่สําคัญเช่นว่า บรรดาสถานที่ท่องเที่ยวในการบริการทองเที่ยวที่ได้รับการปรับปรุงดีขึ้นประชาชนยังคงหักษาหีบของประเปณน,นี่โดยัฒนธรรมคลองศาสโดยเฉพาะแม้นคลองเศร้ารวมหะวบางที่มีมาตั้งแต่ดวนนานพร้อมนี้การเดินทางไปที่แคว้นหัวบางแม้นมีความสะดวกสบายโดยสามารถเดินทางในทั้งรถไฟร,รถชนตัวและก็รเฮือบบินและกัอื่นๆ รถบัสหรือว่ารถทัวร์ยังต่างๆก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันท่านเขาเตือนอีกว่าในปัจจุบันนี่นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศให้ความสนใจเขาไปท่องเที่ยวอยู่น,นคนพวังนับมือนับร้ายขืนเมื่อเปรียบเทียบไสครับเมื่อก่อนโดยเฉพาะแมใ้ในโอกาสบุญออกพรรษาหลายๆเทือไฟประจำปี2อง4ที่ผ่านมานี่ีนักท่องเที่ยวเขาไปส่วมการประกวดไล่เทือไฟอย่างลวงหลซึ่งนอกจากเที่ยวสุมเทื่ไฟแล้วนักท่องเที่ยวเหล่านี้ ยังเด้เที่ยวชมบ,บรรดาสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองนครบางเฮดไห,หมีบรรยากาศคึกคือ,คอเป็นพิเศษและคาดว่าในอีก3มเดือนทียังเหลือจะมีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวลวงนครพบางเพิ่มขึ้นอีกจํานวนหลายเนื่องจากเป็นในยารดูก,การแห่งการท่องเที่ยวสาหรับนครพบางเองหรือว่าได้รับรางวัลต่างๆมาแล้วหลายอย่างอย่างลวงหลายเฮตไห้หป็นทีขุ้จักของนักท่องเที่ยวต่างประเทศซึ่งล่าสุดนี่นะครับรางวัล หนึ่งหอยเดืองเล่าคือจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแบบยินยงของโลกประจำปีสองพีโดยจะมีพิธีมอบรับไปยังยืนอย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่10บหาสิบสองธันวา 2, สองพันสี่ที่ประเทศซีรียเขาลงไปทางปากไตกันตือนทับสิมเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่าลืมท่องเที่ยวอยู่ในประเทศศาสตร์บ้านเมืองของเขาเลยเรื่อเพื่อเป็นกระจายไ,ได้หรือว่ากระจายเงื่อนคำหให้มันในขอบเขตทั่วประเทศ ให้ประเทศเฮาเนี่มีเงินหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศน,นั้นการท่องเที่ยวภายในประเทศกับเป็นการช่วยเรือให้เศรษฐกิจของเราเติบโตแข็งแร่งข้นเช่นเดียวกันทานประชมสำหรับแข้งจับปาักนี่ในมิก,นการจัดงานพร้อมกินเหลาาเดิม2 2 4โดยทางวิทยุกระจายเสียงแห่งสาราเปิดเผยในวันที่25ตุลาคม2564นี้ว่าแผนแห่งแข้งาวัฒนธรรมและท่องเที่ยวหรือว่าทวทแข้งจับปาักรวมกับมาวิยาลัยจับปาซัก พวงเขียนวิจิตสินสันกลางแขวงจำปาะักและศูนการค่าเฟรนชีมอร์แด้จัดงานหอมกินเาลาเดิมสองพันสี่สู่ยุดซูนการข่าเฟรนชีมอล์ลักสองนครปากเซแขวงจำประักระโดยการเขาพวมของทานอารุณไสศูนนาราชเจ้าแขวงจำปาะักการจัดงานหอมกินเล่าเดิมปีสองพัสีีขังนี้เพื่อเป็นการอารุณหักษาหีคอระเปนีวิถีชีวิตวัฒนธรรมเล่า เปการส่งเสริมการท่องเที่ยวเล่าเที่ยวเล่าด้วยการสะทอดให้เห็นถึงวิถีชีวิตธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนเล่าที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณากาลผมทั้งส่งเสริมทักษะทั้งด่านศินปะการแต้มขวดการปั่นลออะไกันอื่นๆของเล่าที่มีมาตั้งแต่รนน้นกิจกรรมที่จัดขึ้นในงานในครั้งนี้เป็นว่าได้นำเอาสิ่งที่มีความท่านสมัย ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมหีดของประเพนีอันิีงงาของศาต์ในท้องถิ่นเพื่อวางสแสดงโฆษณาเพลย์เพให้อนุสนค้นบุ่นหลังในรับผู้ถึงคุณค่าทั้งหลานวัฒนธรรมหีดคลองประเพนีนับแต่วัฒนธรรมในการนงทือเป็นเอกลักษณ์ศิลปะหัตกรรมปฏิมกรรมรวมทั้งอาหารการกินแบบล่าเพื่อผูกจิตสสำนึกให้ลูกหลานเอาใจใส่ประกอบส่วนในการอนุรักษ์ ปักักษาสิ่งเหล่านี้ให้นิยงคงอยู่เคียงคู่กับเศร้าเล่าศาสตร์เล่าในคนเ่าตลอดไป่านอนุไสอารุนไสสุนาราชมีคำเห็นว่าการจัดงานครังนี้ด้สซองแส้เห้เห็นถึงความพยายามของถูกภาัสสวนที่เกี่ยวขอ้องเพื่อประกอบส่วนส่งเสริมอนุรษ์หักษาและเสริมขยายศิลปะวัฒนธรรมที่ของประเพณีอันงงามของศาสตร์ในของถิ่นงานครั้งนีไในออกแบบอย่างละเอียดอ่อน นีหัวคิดประดิษฐ์สางเซนแสดงออกถึงความตั้งใจของผู้ออกแบบผู้จัดงานด้วยเฮื่อแห้งติปัญญาของคนหุน่นหน,หนหนุ่มเ็ดให้ยงานนี่มีคุณภาพมีด้านเหนือในความไม้เลือกเสริและเข้าใจง่ายข้าวและภาพโดยทูนท้องใจ